ทราบอีกครั้ง ขอความร่วมมือผู้โดยสารโปรดงดตั้งแถวด้านหน้าทางขึ้นชานชาลา และนั่งรอที่จุดพักคอยจนกว่าจะมีประกาศเรียกขึ้นขบวนรถ ขอขอบคุณในความ
กาแฟ กาแฟ
พรีเมียม
อเมริกาโน่
Two Passengers can board the train at English Gate B.
ถูก
ฮะ
ไปถูกป่ะ
Please
เดินดำไปเลย
the Q R code and in order my ticket for boarding. Thank you.
เดี๋ยวอยู่ตรงแรก
ตรงไหนวะ อันที่สิบ กดชูเวียงจันทน์ มาให้อยู่
สิบแจ้ นี่สิบ
นี่ปะ อันนี้ใช่ปะ สามสิบ อันนี้เอาอย่างนี้เอาสิ เอาของกูเอากันเลย
ไปดูที่งอ
ค่ะตีห้าเสิร์ฟพี่ลงหนองคายหรืออุดรแต่ว่าถ้าถ้าลงก่อนก่อนอุดรหนูจะไม่รับ
อ๋อ
ขอนแก่นจะไม่รับ
ลงหนองคายครับ
ถ้าลงหนองคายทันค่ะ
อ๋อ
อันนี้อาหารสั่งได้ทุกอย่างเลยค่ะแต่หมายถึงว่าเราเน้นเน้นเน้นอาหารเช้าว่าได้กาแฟ
อ๋อมากินเลย อะไรวะ
<laughs> มีข้าวต้มด้วยค่ะอร่อย
อ๋อลองดู
ข้าวต้มขบวนนี้อร่อย
แต่ตอนเช้าไม่ไม่น่าจะกินแต่ตอนนี้กิน
ค่ะตอนเช้าทานกาแฟหนูเดินขายกาแฟอยู่แล้ว
อ๋อครับ
มีเบียร์ไฮเนเก้นด้วยนะไฮเนเก้นเอ่อกับศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะแต่รสชาติโอเคเลยค่ะ
อ๋อ
กระป๋องเก้าสิบ ชาไทยเลย อ๋อมัสมั่นได้ค่ะ แล้วอะไรเพิ่มไหมคะเอาเฉาก๊วยเฉาก๊วยในน้ำเชื่อม กับชาไทยไหม
เท่านั้นแหละ
น้ำอัดลมมีนะคะ
ไม่มีตัว
ยี่สิบแปด
เขาหยิกเขาหยิกโลก
ตัวอิเล็กทรอนิกส์
เออ
เดี๋ยวมึงขึ้นยังไง
มีบันได มึงอะไร
มัสมั่น ไม่ทัน โอเค ตั้งดูค้างๆนะเขานอนเมื่อไหร่ เอาอยู่แบบ
ไอ้ไอ้นี่ร่อยดี
กินกับแตงโม
ในที่นอนมึงนอนข้างหลัง ไอ้ยกของกูขึ้นข้างบนที่ จับจับตรงได้วะเนี่ย ไม่ผลัดไหมนะ เนี่ยต่ำวันนอน เออได้อยู่
มันนอนที่ญี่ปุ่นเลย ไอออกแล้วดังโคเรียเลย ไม่เล่นจอแดฟ
ไปเป็นควันหรือเปล่า
ฮะ
เป็นควันเปล่า
เดี๋ยวค่อยไปเลย
โอเค
แปลกๆ มันเดินจอหน้า
ไอ้ข้างหลังมันมีเนี่ยมี
โอ้โห มี
คือสถานีอุดรธานี และสถานีหนองคายซึ่งเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถครับ
แคท
Sorry passenger, please check your belongings before leaving the train.
ตื้น
Keep the
โผล่หน้ามาดิ
Next station อุดรธานี Next stop station หนองคาย Thank you.
เออ
สี่ห้าสี่สิบ ห้าสี่สิบ
ถึงได้เลย
ถึงเลยว่ามี
กี่สถานีถึงหนองคาย
มีถึงอุดร ใช่ปะ
เออไม่รู้
หอมนี้ยังติดมือ
ออมเลย สวัสด
สวัสดี ลองไง ไปไม่ถูก
อะ
ไปไม่ถูกเลย
ไปทางไรวะ
ออกขันนอกก่อน ไปจุดชมวิว
อาติ๊กวะ อันนี้เดินเดินจากสสถานีรถไฟไปนะ
อืม นี่วอล์ก
คนนั้นรูปคนเออ กี่นาที
ครึ่งชั่วโมง
สองโลว่า
นี่เดินหอมเผิน
อันนี้ my friend
อ่าโอเค ไป go to เวียงจันทน์
อ่าไปเลยกัน ฮัลโหล my friend มาดำ
เดี๋ยวยาวเลย ยาวมาก เรากลัว
กี่นาทีอ่ะ
ยี่สิบเจ็ดนาที
สิบเจ็ดเลย
เออเรือโลกถึง
โลครึ่ง
เฮ้ยเจ็ดโมงไปดิ อะไรนะ
เวียงจันทน์
เออเวียงจันทน์ สะพานมิตรภาพ
กินเลย
งูยาง เอาปะ
สายมือ เขาเขาถังนู้น
เขาไอ้ขาวพวกนี้
มันก็เดินไปฝั่งนู้น
นี่รถเขาต้องกลับเลนเลยแหละ
เราเรียกแก้วน้ำฮก
เออแค่อะไรวะ ก็ไม่ได้ ใครทำ เรา
ของเราอ่ะ
เออ
บัง
ไม่
ไปอะไรนะสายสายลมคาเฟ่ปะ
โอ้สายลมเดี๋ยวมาถึงใจเนาะ
ครับ อันนี้วิ่งได้กี่กิโลครับ
เก้าเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้ากิโล
โอ้คันไปเที่ยวเมาเลยก็ได้
<laughs> ยังไม่รู้ไปไหนเลยหาข้าวกินก่อน
โอเค
มือตัก
แพ้ของเรื่องเนี่ย
ไม่กินกาแฟมึง
เอออยากเบียร์ตามกินเบียร์เนี่ย
อ่ะเอาเอาไปมื่นหนึ่ง เอาเปิดตูให้กูที เข้าไปได้แล้ว ไม่เอามัววะ กี่บาทเนี่ย
อ่ะ
คืนเท่าไหร่
เท่าไรแล้วเมื่อกี้เท่าไรเจ็ดสี่ร้อย ตั้งแต่ขึ้นสี่ร้อย
เออคืนสี่ร้อย
มีแอร์ แต่ถุงถุงยางไม่มี
แต่ผืนเหนียวแต่ว่า
เออมันเนี่ยมันเนาะ
มันมันถูกผืนซึ่งมัน ใช้น้ำยาพิษประเภท
สัก สองสักสองชั่วโมงเดี๋ยวเราไป ไปหาอะไรดื่มกัน เส้นพาซิกนะครับเออคาแฟได้ได้เจอข้ออะไรอยู่ ไปโกดัง
อยู่ไหน
เออ
เมื่อเมื่อกี้กินเบียร์แล้วกี่ขวด
กู กูสองขวดมึงขวดนึงกะกาแฟ
อ่ากาแฟตั้งแต่เที่ยง เดินไปทางไหน ไม่ดูแมปตี
ดอนเน็ตเล็ก ใช่ปะวะเนี่ย ฝั่งนี้แหละ ก็ต้องเลี้ยง
เลี้ยวซ้ายเอาเลี้ยวโน่น
เออ
กี่ร้อยเมตรถึง
สามร้อยห้าสิบเมตร สี่นาทีสามร้อยเมตร โซก็ ใช่ปะ
อืม
โอ้ไปจองไว้ปะวะ ก่อนซุกเช้าเบาเขาบอกว่าทำมา นั่งกันสามคน จอจองไปจอจองไปโอ้พลังกูกระดอง พลังกู เนื้อ เดี๋ยวกูไปสำรวจห้องน้ำก่อนมึงอยู่นี่นะ
อ่า
โคโรนโคโรนาปัญหามืดเนี่ยมันเท่าไหร่ก็แปดสิบบาท
แปดสิบปั๊มเราเราแปดสิบ มีเบียร์เบียร์อะไรมั้ง
มี เบียร์ลาว
มันมีโปรปะเนี่ยเบียร์เหล้า
เบียร์เบียร์ลาวเบียร์ลาวกินเบียร์ลาวเคี้ยวเยอะ
ไอ้ยมีมีโปร เบียร์เหล้าสิบสิบปี
สิบสิบฝีซองซองซองใส่นะ เอาตักสองโปรนึง
อ่ะ โปรเดียโปรแดงเขาจ้ะ ลดความอ้วนอยู่
เออ
เราดูเราดูอาหารดิ
อันอาหาร
อาหารอาหารทอด
นี่ปีกไก่ทอดห้าหมื่น
อืมห้าหมื่นก็ไปเราแปดสิบ จอน
เริ่มต้นด้วยตอนแรกดิ เนื้อเองเนื้อเอง หลักเลย ไม่คุณอย่าเก็บไปยี่สิบบาท ให้คุณสองคน มันเป็นการสร้าง
นะ
ชื่อโรงแรมเลยดี
ราเรเรเมดี้อะไรเหี้ยอะไรวะ
นี่เรเมดี้เนี่ย
อันนั้นริเวอร์ไซด์
นี่เรเมดี้
เออเรเมดี้ เดิน
เออ
อีกกี่นาที
เจ็ดนาที
ห้าร้อยเมตร
เลี้ยวซ้าย
ใช่ปะ
อ่ะอ่ะ
เค เอฟ ซี
ไม่ใช่ร้านนี้อะไร บี บี เค แอล
บี เค แอล ก็ใกล้ใกล้ทอดมัน
อะไร
เค เอฟ ซี
แล้วอะไรเธอทั่วโลกแล้วนะข้างหลังอะไร ที่ อ่านไม่ออก จะรู้ว่าทั่วโลก เออ
ที่ที่มีสาขามาแล้วทั่วโลก
อ๋อเออ
โรงเรียน
กรมที่ดิน
อ่ะ
กรมที่ดินใช่ปะ
นี่แหละทีนี้แหละ อ่ะนะทีนี้ ขอบคุณครับ
ในห้องน้ำ ห้องน้ำ
อันนู้นนะห้องน้ำ ครับ อันนี้ที่นอนเรา อ๋อนี่อันนี้ฉันชอบ
ใช่
ไม่ใช่อย่างมึงอะ อ่า อ่าอ่า ไปคาเฟ่
ชื่อ ชื่อเขาเว้ย
ห้าห้าสองห้า ห้าต่อห้าหมุนพิมพ์หกเลยกันดอก อันนะห้าสองห้าอีท เจ็ดร้อยเมตรสิบนาทีอืมไป อ้าว ไปเที่ยวแล้ว ทำได้ปะวะ พอครับ เรามาคาเฟ่ ห้าสองห้า
เดอะบ็อก เดอะบ็อกก็คืออะไร
<laughs> กูเกินไป
ใครใครตา
ยิบตา มา กัดเป็นนี่ได้มานี่ ครับ ถึงแล้ว ซุ้มกอไผ่
ที่เขามีงาน
ของงานไพรเวท
ไปดี
สวัสดีครับ
เป็นวันคริสต์มาส
อ๋อ
นางที่สองคน
ขอบคุณครับ
เปิดอ่าแบบนี้มื้ออื่นกับมื้อนี้พรุ่งนี้กับ สองวัน
อ๋อ ลาเต้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ออกสีแดงเนี่ยหมดเลย
อะไรไปไปก้าวลงมาไหนวะ ทำด้วยทำไอ้นี่ลงยามันรู้แล้ว จดมาจดมาจด จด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  ก็เราเป็นตัวเอง
ระหว่าง
เราเขาเราบอบอฟ้า
เราเหวียบี
เอาเลยไปละ ในตู้แปด เห็นไหม